ต้นอ้ออยู่ที่เคลียร์ชัดๆนะคะ ไม่ได้ติดคุกนะคะ
อยู่กับพี่หยุดนะคะ อยู่กับพี่ตะนะคะ
ที่นี่ไม่ใช่เรือนจำสระแก้วแน่นอน
มาแล้วครับ เจอกันช่วงค่ำๆนะครับ วันนี้มีคลิปดีคลิปเด็ดคลิปดังทุกๆ 4-6 ชั่วโมง มีข่าวคราวเล็กๆน้อยๆมาจากที่ไหน channel ของเราพยายามจะขมวดแล้วเรียบเรียงนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้เป็นข่าวคราวของใครคลิปนี้ ตอนนี้ตามเวลาประเทศไทย 19:32 นาทีคลิปดีคลิปเด็ดคลิปดังนะครับ เป็นช่วงเช้าๆปรากฏว่ามีข่าวเกี่ยวกับคุณต้นอ้อกับทนายธรรมราชนะครับ ปรากฏว่า บอกว่านะครับศาลตัดสินจำคุกไม่ให้ประกันตัวใช้คำว่าไม่รอลงอาญานะครับ แต่ใช้คำว่าณตอนนี้แล้วมาโผล่ที่รายการเคลียร์ชัดๆอะไรยังไงอ่ะ เอามาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ เป็นอย่างนี้ครับผมณตอนนี้ก็น่าจะอยู่ในช่วงประกันตัวออกมานะครับ เราไปอ่านความคิดเห็นกันดีกว่านะครับ เป็นอะไรยังไง เราเอาคอมเมนต์สดๆมานะครับ ฉะนั้นบางคำเนี่ยผมยังไม่ได้สกรีนเลยนะครับ แต่ก็จะปิดชื่อของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ในการแสดงความคิดเห็นก็แล้วกันนะครับอ้าวความคิดเห็นคนที่หนึ่งว่ายังไงกันบ้างนะครับ คุณต้นอ้อโดนคดีพรบคอมแชร์ภาพทนายธรรมราชลง Facebook ค่ะ นี่นะครับต้นสายไปเหตุอยู่ขอบคุณมากครับผม แล้วคุณต้นอ้อมาโผล่รายการได้ยังไงเมื่อว่า ไม่รอลงอาญานะครับ ก็คือคุณต้นอ้อประกันตัวออกมาแล้วสู้นะครับ อุทธรณ์นะครับ คือเอาอย่างนี้ครับศาลมันมีอยู่3ศาลนะครับ ชั้นต้นนะครับ อุทธรณ์แล้วก็ยันถึงฎีกานะครับ มันยังอีกนานอยู่นะครับ อ่ะนะครับ ความคิดเห็นต่อไปว่ายังไงกันบ้าง ไม่มีทางให้ติดคานะครับ ก็มีคนมาให้กำลังใจเยอะนะครับ เอาเชื่อหลายๆคน ก็คงไม่ชอบทนายธรรมราชเนาะนะครับ ก็เอาใจช่วยคุณต้นอ้อแต่ยังไงยังไงเราก็ต้องยืนอยู่ในหลักความเป็นจริงนะครับผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปกันไปตามถูกจะเป็นอะไรยังไงนะครับอ้าว ความคิดเห็นต่อไปยังไม่ให้ติดหรือว่าไม่ติดครับ ออกมาช่วงประกันครับอ้าวขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้นะคะ คุณต้นอ้อนะครับ ส่วนมากจะมาให้กำลังใจมากกว่านะครับ เป็นกำลังใจให้ค่ะ คุณต้นอ้อค่ะนะครับ คุณป้าและคุณลุง บางคนที่เม้นแบบนี้คือเขา support ก็ ออกจะมาช่วยแบบเป็นกำลังใจก็ประมาณนี้นะครับ พี่ต้นอ้อโกรธน่ารักมาก ผมไม่เห็นตอนโกรธเนาะนะครับ แสดงว่า เด็กรุ่นใหม่นะครับ ก็ติดตามคุณต้นอ้อนะครับ เพราะว่าดูใช้คำว่าเด็กชายวัยรุ่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอ้าวแพ้อีก2ศาลติดคุกนะครับ ก็ยังยันถึงฎีกานู่นนะครับ ต้นอุทธรณ์ฎีกานะครับใจเย็นๆ เพราะว่า บอกได้เลยว่ามันพลิกได้ทุกเมื่ออะไรยังไงนะครับก็ว่ากันตามพยานหลักฐานนะครับอ้าวเป็นกำลังใจให้คุณต้นอ้อให้ผ่านภัยพ้นภัยทุกประการก็มาแนวอวยพรนะครับสู้ๆนะครับ แม่ผมก็มานั่งอ่านคอมเมนต์ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะนะครับเพราะว่ามันเป็นคลิปดีคลิปเด็ดคลิปกระแสคลิปดังก็เลยขมวดมาให้ดีใจจัง ได้ยินคำนี้คุณต้นอ้อเป็นคนดี คนดีมีเทวดาคุ้มครองนะคะทุกคน ยังติดตามอยู่เสมอ เป็นกำลังใจให้นะคะนะครับส่วนมากมาให้กำลังใจนะครับผมขอเป็นกำลังใจ ให้ครับผม เป็นกำลังใจให้คุณต้นอ้อค่ะ ตกลงยังไงกันแน่นะครับก็ ข้อมูลข่าวเป็นเรื่องจริงนะครับอยู่ในช่วงประกันตัวแล้วสู้กัน น่าจะยันถึงฎีกาใช้คำว่าน่าจะยันถึงฎีกานะครับก็อย่างที่บอกเราคุยตั้งแต่ต้นนะครับศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์แล้วก็ศาลฎีกานู่นก็ว่ากันไปนะครับก็ส่วนเนื้อหาใจความเป็นอะไรยังไงก็รอดูกันยาวๆนะครับ เกิดเรื่องอะไรขึ้นคะตามข่าวไม่ทันคือเรื่องมันเกิดขึ้นนานแล้วนะครับแล้วก็ณตอนนี้ก็ยังมันในการกระบวนการสืบหาข้อความนะมันก็ค่อยๆไปเนาะนะครับแต่เรื่องมันเกิดขึ้นนานแล้วนะครับ สู้ๆครับ ต้นอ้ออยู่กับปาเกียว <laughs> ทนายคนนี้หน้าคล้ายๆปาเกียวนะครับนักมวยปาเกียวนะแต่ก็ไม่ใช่นะครับดีนะครับ มาดู TikTok ของคุณต้นอ้อก่อน คนบ้านเดียวกันเป็นกำลังใจให้ครับ เอาจริงๆถ้าอุทธรณ์อีก2ศาลถ้าแพ้คือ ต้องติดใช่ไหมครับปรับไม่ได้เหรอ เราไปก้าวล่วงตรงส่วนนั้นไม่ได้นะครับแนวทางจะออกไปทางไหนเราเป็นผู้ฟังฟังอย่างเดียวครับผมอะนะครับตอนนี้ก็ต้นไปแล้วนะครับอีก2ศาลมันสามารถเกิดอะไรได้ขึ้นเยอะแยะนะครับแม่บอกได้เลยนะครับแม่สนุกนะครับ1 2 3 1 2 3ต้น อุทธรณ์ฎีกา ประมาณนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้คุณต้นอ้อนะคะแน่นะครับมีคนเข้ามาให้กำลังใจเยอะแยะนะครับ ความดีคุ้มครองนะครับคุณต้นอ้อ ใจหายหมดเลยนะครับอีโม รูปร้องไห้มานะครับ คนเก่งของพี่เป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นกำลังใจให้ส่วนมากเป็นคนมาให้กำลังใจนะครับซึ่งลงไม่กี่ชั่วโมงนะครับการแต่กำลังใจล้นเหลือจริงๆดีใจจังนะครับใจหายหมดเลยค่ะนะครับ หยุดหัวร้อนบ้าง นะคุณแม่ต้นอ้อ เวลาหัวร้อนนี่ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ สู้ๆค่ะ เพื่อนะครับช่วยคนที่เจอเรื่องร้ายๆรักนะคะ มาส่งกำลังใจให้คุณต้นอ้อค่ะนะครับส่วนมากผู้หญิงเข้ามาเยอะเนาะนะครับผู้ชายก็เท่าที่ดูมาผ่านมาตั้ง 4-5 ชั่วโมงนะครับส่วนมากเป็นผู้หญิงเข้ามาให้กำลังใจคุณต้นอ้อครับผู้ชายก็มีนะครับแต่น้อยนะครับหรือว่าผู้ชายไม่ค่อยแสดงความคิดเห็นนะครับก็ มาส่งกำลังใจ การพิมพ์น้องอ้อพี่ติดตามอยู่นะครับภาษามันอาจจะใช้คำว่าตะคุกตะขักไปบ้างนะแต่ก็น่าจะปรับเป็นมาส่งกำลังใจให้น้องอ้อพี่ติดตามอยู่จ้าประมาณนี้นะครับ เอาใจช่วยค่ะ รักรักค่ะคุณต้นอ้อ เป็นกำลังใจให้พี่ต้นอ้อนะคะรักพี่ต้นอ้อ สู้ๆค่ะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้คุณต้นอ้อครับผู้ชายมาแล้วเพิ่งบ่นเมื่อกี้ว่าผู้ชายไม่ค่อยมีแต่นี้ผู้ชายมาแล้วครับ พูดกันไปเรื่อย <laughs> รักคุณต้นอ้อ ผู้ชายมารักแบบนี้ สู้ๆครับพี่ต้นอ้อผมอย่างชอบความเท่ของคุณต้นอ้อเลยครับ เอาใจค่ะเอาใจช่วยค่ะ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนมากก็มาให้กำลังใจกันมากกว่านะครับผมก็เก็บโมเมนต์น่ารักน่ารักของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่มาส่งกำลังใจให้คุณต้นอ้อนะครับอ่ะส่วนมากก็เป็นอีโมแบบเนี้ยนะครับแหม ก็ มาฝากแค่นี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวมีอะไรยังไงเพิ่มเติมอยู่แล้วก็จะขมวดนะครับเพราะว่าช่วงเย็นๆนี้ก็น่าจะเป็นข่าวคราวตรงนี้นะครับเคลียร์ชัดเป็นประเด็นนะครับอยู่ในช่วงประกันตัวแล้วออกมานะครับยังต่อสู้กันอีก2ศาลครับผม
ต้นอ้ออยู่ที่เคลียร์ชัดๆนะคะ ไม่ได้ติดคุกนะคะ
อยู่กับพี่หยุดนะคะ อยู่กับพี่ตะนะคะ
ที่นี่ไม่ใช่เรือนจำสระแก้วแน่นอนฮะ อยู่ปทุม